โอเคครับทุกคน วันนี้เรามาดูเรื่องของการ integrate นะครับ ก็ เรียนรู้ผ่านนะครับช่องทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะมาฮะ การนะครับ integrate นะครับ integrate นะครับ ก็หลายๆคนดิฟมาหลาย ข้อแล้วนะครับ จนรู้สึกว่าเบื่อแล้วนะครับนะเรามาเรียนรู้เรื่องการ integrate หรือในภาษาไทยเรียกว่าปฏิยานุพันธ์นะครับภาษาไทยนะ ปฏิ นะครับยานุพันธ์ คือมันจะตรงข้ามกับอนุพันธ์นะครับปฏิยานุพันธ์เนี่ยนะครับ โอเค สิ่งที่เราเจอก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราเจอ ปัญหานะครับอะไรบางอย่าง เช่นว่า เราเจอฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับเอายกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะครับ เราเจอฟังก์ชันตัวหนึ่งซึ่งมันถูก diff มาแล้ว เช่นว่าผมมี f prime x ใช่ไหมครับ สมมุติว่ามันมีค่าเท่ากับ 3x กำลัง 4 ใช่ไหมครับ ลบ 8x กำลัง 3 แบบนี้นะ บวกกับ 3x นะครับ แล้วก็บวก 5 ตรงนี้มันถูก diff มาแล้ว คำถามก็คือว่าจงหา ว่า f(x) เนี่ยก่อนที่จะถูก diff เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ หาได้ไหมนะครับนี่น่าสนใจมาก โอเค การ integrate หรือปฏิยานุพันธ์เนี่ยนะครับนะ ตัวเครื่องหมายก่อนคือเราจะใช้เครื่องหมายว่า integrate นะครับ f(x) dx นะครับ dx เลยนะครับ แล้วตัวนี้อาจจะแบบ diff หรือไม่ diff ก็ได้นะฮะก็คือเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้นะครับ อาจจะไม่เคยถูก diff มาก่อนก็ได้นะใส่ไปตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็มักจะเป็นเหมือนกับการย้อนเกล็ดเนาะ ก็คือหาฟังก์ชันตัวนี้ว่าก่อนที่มันจะถูก diff หน้าตามเป็นยังไง ผลที่ได้นะครับ ถ้าเป็นการ integrate ที่ไม่มีเลขข้างบนกับข้างล่างตรงนี้นะครับนะไม่มีเลขข้างบนกับข้างล่างตรงนี้ครับ สิ่งที่ได้จะเป็น f(x) นะครับบวกกับ c ประมาณนี้นะครับ โดยที่ c เป็นค่าคงที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหา f(x) กันนี้ว่าคืออะไรนะครับc เป็นค่าคงตัวนะครับ c คือค่าคงที่ c คือค่าคงที่ ค่าคงตัวค่าคงที่นะครับ เอาล่ะ มาเรียนรู้กันนะครับนะ อันดับแรกก่อนเลยคือไอ้ตัวนี้เนี่ย มันถูกเขียนอยู่ในรูปอะไรได้ฮะ d by dx ได้ใช่ไหมฮะ ของไอ้เจ้าตัว f ตัวนี้นะ <coughs> นะ fx ตัวนี้นะ มันก็จะเขียนอยู่ในรูปของ 3x กำลัง 4 นะครับ ลบ 8x กำลัง 3 บวก 3x แล้วก็บวก 5 ใช่ไหมครับ โอเค ให้ติ้งต่างเหมือนว่าเราเอา dx ตรงนี้ฟากไปทางฟากนี้นะครับนะ เราก็จะได้ว่า d dfx นะครับ ตรงนี้ผมจะได้ว่า 3x กำลัง4นะครับ 8x กำลัง3บวก 3x บวก5แล้วก็ dx แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้ว คือผมต้องการหา d r fx นะครับ แต่ว่านี้มันเหมือนเป็น diff fx อยู่ใช่ไหมเราก็จะใส่เครื่องหมาย integrate เข้าไปนะครับ integrate ตัวนี้ก็มีหน้าตาคล้ายๆถั่วงอกนะใส่แบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บนะ ฮะ หลักของการ integrate นั้นนะครับ วิธีการง่ายมากก็คือว่า ในการ integrate อะไรก็ตามแต่นะครับ fx ที่ออกมานั้นนะครับนะ จากการที่มันเคย diff ใช่ไหม fx ที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น x กำลัง n บวก1นะครับ ส่วนด้วย n บวก1พูดง่ายๆว่ากำลังที่ถูกยกอยู่ตรงเนี้ย จะไปบวก1แล้วช้อนมาด้านใต้ ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นสิ่งที่ผมพบเจอก็คือเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะได้ว่า อ่ะ3ตรงนี้อยู่เฉยๆนะครับ ไม่เกี่ยวเป็นเลขที่มาคูณกับเขา4ตรงนี้มาบวก1ครับ แล้วก็เอา4บวก1ช้อนมาด้านใต้1ตัวนะครับ ลบกับ8ครับ x กำลัง3บวก1ครับ แล้วก็เอา3บวก1ช้อนมาด้านใต้ครับ ต่อครับ3อ่ะตัวนี้เป็นกำลัง1ไหม1บวก1เนาะ แล้วก็เอา1บวก1ช้อนไปด้านใต้นะ5เนี่ยคูณกับ1ใช่ไหม1นี่มันคือ x กำลัง0ใช่ไหม ก็จะเป็น0บวก1แบบนี้นะ จริงไหม ลองคิดดู5คูณ1มันคือ5คูณกับ x กำลัง0จริงไหมฮะ ใช่ไหมมันกติกาเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมว่าเวลา integrate ออกมาแล้วเนี่ยต้องมีค่าคงที่เสมอ เพราะว่าเวลาเรา diff กลับไปแล้วมันต้องได้ตัวเดิมนะครับอ่ะมาดูผลงานกันครับ สิ่งที่ผมได้คือ 3x กำลัง5ส่วน5นะครับ ประมาณนี้นะ ลบกับ 8 ส่วนด้วย 4x กำลัง4นะครับ บวกด้วย 3 ส่วน 2x กำลัง2นะ บวกด้วย 5 แล้วก็ x นะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 ประมาณนี้นะ นี่คือ fx ที่ผมได้ นะครับ ประมาณนี้ นี่ fx ที่ผมได้ นะฮะลักษณะนี้นะอัน fx ของเราถ้าตัดเลขสักหน่อยให้มันดูสวยๆเนาะก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ3ส่วน5 x กำลัง5บวกกับเท่าไหร่ 4x กำลัง4 อ๋อไม่ใช่4ตัดได้อะไร ได้2สิเห็นไหม 2x กำลัง4ใช่ไหมครับบวกกับเท่าไหร่ครับ3ส่วน 2x กำลัง2บวก 5x บวก4อ่ะ โอเคครูไผ่รู้ได้ไงว่าถูกนะครับ จริงๆแล้วเราตรวจคำตอบได้นะ นี่นะ จริงๆแล้วเราตรวจคำตอบสิ่งที่เราคิดออกมาได้เลยนะครับเราตรวจคำตอบได้ ตรวจคำตอบโดยการทำยังไงครับ เอาไอ้เจ้าก้อนนี้ครับ ไป diff อีกครั้งหนึ่ง นะครับลองกลับไป diff อีกครั้งหนึ่งลองดูนะ ผมลองกลับไป diff อีกครั้งหนึ่งครับ สิ่งที่ผมได้คือ f prime x จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ d by dx ของเจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ3ส่วน2 3ส่วน2 x กำลัง2นะ บวก 5x บวก4อ่ะลอง diff ดู ถ้าเกิดผมลอง diff ดูปุ๊บผมจะได้ว่าไงครับ diff ตัวนี้ก่อน diff ตัวนี้ฮะ3ส่วน5อยู่ข้างหน้าแล้วก็ตกมาเป็น 5x กำลัง4จริงไหมถ้า diff เนาะ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ4 2 8นะครับแล้วก็ x กำลัง3นี่2ตกมาข้างหน้าก็เป็นเท่าไหร่ครับผม3ส่วน2แล้วก็ตก2มาข้างหน้าเป็น 2x ใช่ไหมถูกต้องไหม แล้วก็บวก5 diff ค่าคงที่ได้อะไรครับได้0ใช่ไหมอ่ะตัดอะไรได้ก็ตัด ตัดอะไรได้ก็ตัดนะสุดท้ายผมได้อะไรอ่ะ ผมได้ 3x กำลัง4บวกกับเท่าไหร่ครับ 8x กำลัง3บวกกับ 3x แล้วก็บวก5อ่ะลองกลับไปดูซิว่า สิ่งนี้คืออะไร เราไปดูซิว่าสิ่งนี้คืออะไร 3x กำลัง4 8x กำลัง3 3x บวก5 3x กำลัง4อ้าวเดี๋ยวเครื่องหมายผิดนิดนึง ตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมมันเป็นบวกได้ยังไงตรงนี้นะต้องเป็นเครื่องหมายลบนะโอเคก็ทีอ่ะ แก้นิดนึงนะตรงนี้เครื่องหมายลบนะฮะเครื่องหมายลบนะโอเคอ่ะตรงละ นะ เราก็เห็นว่ามันก็คือกลับมาเป็นโจทย์นั่นเองใช่ไหมครับมันก็คือกลับมาเป็นโจทย์นั่นเองนะแม่ตรงนี้เสียดายเครื่องหมายผิดนิดนึงนะ อ่ะตรงละตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าอันนี้คือเราย้อนกลับไปนะครับเราก็เห็นว่าถ้าเรา diff คำตอบที่เราได้จากการ integrate เรา diff แล้วกลับจะกลายเป็นกลับแล้วนะจะกลายเป็นโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะนี่ก็คือหลักการ การ integrate นะครับเชื่อว่าข้อเดียวยังไม่น่าจะพอยังไม่น่าจะเข้าใจเนาะ อีกสักข้อนะลองดูตัวอย่างการ integrate อีกสักข้อนึงนะครับอ่ะ สมมุติว่านะครับผมมี fx ที่ถูก diff มาแล้วนะครับทุกคน fx ที่ถูก diff มาแล้วนะ หน้าตาของมันคืออย่างนี้ นะครับนะ โอเค f f prime t มาแล้วกัน นะครับ diff เทียบเวลา <coughs> ประมาณนี้นะ ผมมี 4 ส่วน square root t นะครับ ลบ 8 ส่วนด้วย t กำลัง 5 ประมาณนี้นะ บวกกับ a นะ เมื่อ a เป็นค่าคงตัว คำถามก็คือว่าจงหา นะครับว่า ft เนี่ยครับนะ หน้าตายังไงครับ ft หาให้หน่อยครับว่า ft หน้าตายังไงนะครับ อ่ะ เมื่อ a เป็นค่าคงตัวเนาะลืมบอกนะครับ เมื่อ a เป็นค่าคงตัว ประมาณนี้นะ เอาละ มา ลองดูกัน สิ่งที่เรามีนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องจัดรูปมันนิดนึงนะครับ จัดรูปว่ายังไง d by dt ของ ft ใช่ไหมก็คือตัวนี้แหละ เขียนอีกแบบหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้คืออะไรฮะ 4t กำลัง1ส่วน2จริงไหม รู้นะเนาะ แล้วก็ t กำลัง5แล้วก็บวก a นะ ครูไผ่ก็ไปไงฮะ เอา dt ฟาดไปเหมือนทุกๆ ครั้งเหมือนข้อตะกี้นี้เลย อ่ะทีนี้ตรงนี้นะ ครูไผ่ขอทำยังไงครับ ยกตัวนี้ขึ้นมาเป็น 4t กำลัง1ส่วน2ยกขึ้นมาก็ต้องเป็นไงด้วยฮะ ติดลบด้วยไหม แล้วก็ตรงนี้ลบกับใคร 8t กำลังลบ5แล้วก็บวกอะไรครับ a t a แบบนี้นะ แล้วก็ dt ตรงนี้ น่าสนใจ เราก็เป็นไงครับบรรทัดต่อไป บรรทัดนี้เลยก็ได้ นะครับ อ่ะเราก็ take integrate เลย แบบนี้ take integrate เลยนะ เราก็ได้ว่าอะไรครับ ft ft แล้วก็ integrate ของอะไรครับ ถ้าเกิดเอา integrate นี้เราสามารถเอาไอ้ถั่วงอกกับ dt มาประกบได้นะ เช่นว่าเป็น 4t กำลังลบ1ส่วน2แล้วก็เขียนว่า dt อ่ะประกบตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ลบกับอะไรครับ integrate 8t กำลังลบ5 dt อ่ะแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ บวกกับอะไรครับ integrate a dt ประมาณนี้นะ ตัวที่ถูก integrate คือตัวที่อยู่ข้างในนี้ นะครับนี่ตัวที่อยู่ข้างในเนี้ย integrate คือเครื่องหมายที่จะปิดล้อมซ้ายขวา ซ้ายปิดด้วยถั่วงอก ขวาปิดด้วย dt ประมาณนั้นนะครับ โอเค สิ่งที่ผมได้คือ ft นะครับ พอเรา integrate แล้วมันจะได้เท่าไหร่ฮะ 4t กำลังลบ1ส่วน2บวก1แล้วเราเอาเลขนี้ไปช้อนด้านใต้ เป็นลบ1ส่วน2บวก1ถูกต้องไหมครับ ลบกับอะไร8 t กำลังอะไรครับลบ5บวก1ส่วนด้วยอะไรครับลบ5บวก1ประมาณนี้นะ และนี่คืออะไรครับ at นะผมไม่ต้องอธิบายนะทำไม at นะเพราะมัน a คูณ1 1มันคือ t กำลัง0ใช่ไหมประมาณนี้นะแล้วก็บวกอะไรด้วยบวก c ด้วย โอเคนะเพราะฉะนั้น ft ของเราก็ต้องมีค่าเท่าไหร่ครับลองดูนะ4ตรงนี้คือลบครึ่งบวก1ก็คือได้ครึ่ง ใช่ไหมครับ ลบครึ่งบวก1ก็คือได้ครึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้ลบครับผม มันก็จะเป็นเท่าไหร่ 8t กำลังลบ4ลบ5บวก1ได้ลบ4อะไรอย่างนี้นะ บวกด้วยอะไรครับ at แล้วก็บวกด้วย4ประมาณนี้นะครับเราอาจจะมองดูอย่างนี้ได้ไหมฮะมองดูอย่างนี้ได้ว่าตัวนี้ขึ้นไป ใช่ไหมลบเจอลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมอันนี้ก็ตัดกันได้ได้2อะไรแบบนี้นะ โอเคสิ่งที่ผมได้ก็คืออะไรครับง่ายมากๆนะครับผลที่ได้ก็คือ ft ครับ จะมีค่าเท่าไหร่428นะฮะ t กำลัง1ส่วน2ลบลบเป็นบวกนะครับแล้วก็2 t กำลังลบ4แล้วก็บวกอะไรครับ at แล้วก็บวกกับ c นะครับหรือจะเขียนให้มันเท่สุดๆไปเลยก็ได้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ครับ8 square root t บวกกับเท่าไหร่ครับ2ส่วนด้วย t กำลัง4นะครับบวกด้วยอะไรครับ at แล้วก็บวกด้วย c นะครับนี่ก็เป็นคำตอบที่ final ที่สุดละนะครับ ก็ทำได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากนะครับเก่งมาก นะตัวอย่างนี้นะ คิดว่าพอเข้าใจได้ไม่ได้ยากเกินไปนะครับไม่ได้ยากเกินไป อ่ะโอเคนะคิดว่า คงไม่ได้สงสัยอะไรมากนะครับนะ ลักษณะนี้ อ่ะแต่บางครั้ง ค่า c ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถจะสลายมันไปได้นะค่า c เนี่ยครับเราสลายมันไปได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างต่อไป เขาให้มาว่าถ้านะครับถ้า y prime กำหนดมานะมีค่า 3x กำลัง2บวก 4x ประมาณนี้นะ แล้วนะครับแล้ว ถ้า y เท่ากับ2นะครับ เมื่อ x เป็น3เมื่อ x นะครับเท่ากับ3จงหา ค่า y นะครับจงหาค่า y น่าสนใจนะข้อนี้นะ อ่ะโอเคลองดูครับ เวลาเจอแบบนี้ก็คือเราอาจจะบอกว่าโอเคนะในภาษาอังกฤษตรงนี้เขาเรียกว่า condition นะครับ หรือว่าเป็นสถานะปกติเราจะต้องจบด้วยบวก c ใช่ไหมครับแต่บางครั้งมันก็ไม่จำเป็นจะต้องบวก c เสมอไปอ่ะ ลองอินทิเกรตธรรมดาดูก่อนนะครับตัวนี้จะเขียนว่า dy by dx ของเท่าไหร่ 3x กำลัง2บวก 4x ใช่ไหมครับ integrate เหมือนทุกๆข้อ ฟาดไป dy ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ 3x กำลัง2บวกกับ 4x ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ก็มี dx แล้วเราทำไงครับ เราก็ integrate มันทั้งสองข้างใช่ไหมเราก็ integrate มันทั้งสองข้างนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เรา integrate มันทั้งสองข้างเลยครับป้ายนะครับ เรา integrate มันทั้งสองข้างนะครับนะไปอย่างงี้นี่นะ integrate ได้อะไรฮะ y ตรงนี้คืออะไรครับ integrate 3x กำลัง2 dx ตัวหนึ่งแล้วก็ integrate อะไร 4x dx อีกตัวหนึ่งนะครับประมาณทีนี้ยังไงต่อ เราก็ได้ว่า 3x กำลัง3ส่วน3จริงไหมนะไปเร็วๆแล้วนะ ตัวนี้คือ 4x กำลัง2ส่วน2นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือบวก c ถูกต้องไหมเราตัดได้ เราตัดได้ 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 เราตัดเรียบเลยนะครับ ผลที่ได้คืออย่างไรครับ เราจะได้ว่าค่า y ของเรานั้นคือ x กำลัง3บวกกับ x กำลัง2บวก c เราจะเห็นว่ามันก็เป็นคำตอบของข้อที่ผ่านๆมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้บวก c เนี่ยทุกคนไอ้บวก c เนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างนะครับ คือไอ้เจ้าบวก c เนี่ยมันสามารถจะหาได้ มันสามารถที่จะหลุดพ้นออกมาได้นะครับเราต้องทำยังไงมันถึงจะหลุดพ้นออกมานะครับ วิธีการง่ายมาก ก็คือแทน y เท่ากับ 2 ลงไปตรงนี้นะครับ แล้ว x ของเราก็คือเท่าไหร่ x ของเราก็คือ 3กำลัง3บวกกับ 3กำลัง2ครูไผ่เอา x กับ y ตรงนี้มาจากไหน2กับ3เนี่ยมาจากเงื่อนไข condition ตรงนี้นะครับ เราจะเหลือตัว c ตัวเดียวที่ยังไม่ทราบค่า ซึ่งมันก็เป็นไปตามจุดประสงค์ของ condition ที่ต้องการจะให้เราหาค่า c นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็คือได้ 2 ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับผม 27 ใช่ไหมตรงนี้ได้ 9 บวกกับเท่าไหร่ฮะบวกกับ 4 นะครับ 9 ตรงนี้เท่าไหร่ 36 ใช่ไหมบวก 4 นะครับ สรุปเราจะได้ c ออกมาคือเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเฮ้ยกูผิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้มันควรจะมีเลข 2 หรือเปล่าใช่ไหมครับนะ ตัดเราได้ 2 นะกูลืมเลข 2 ตรงนี้ไปนะครับนะตรงนี้ควรจะมีเลข 2 ด้วยนะ โอเค ขออภัยใครที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับนะ อาจจะมีความรู้สึกแย้งแย้งอยู่ในใจว่าโอ้ยครูไผ่ผิดหรือเปล่านะครับ ผิดจริงด้วยฮะ ตรงนี้มีเลข 2 อยู่ด้วยนะครับตรงนี้มีเลข 2 อยู่ด้วยนะอ่ะขอทำใหม่นะ ตรงนี้คือ 2 นะครับ อันนี้เท่าไหร่ฮะ27 อันนี้ก็คือ 9 2 18 อะไรอย่างนี้นะ โอเค อันนี้ก็น่าจะบวกกันได้นะครับ เป็นเท่าไหร่ 3 15 45 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ด้วย 45 บวกกับ c นะครับ ย้ายข้างได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วนะฮะ c ก็คือมีค่าเท่าไหร่ครับลบ 43 ประมาณนี้ นะครับ จบแล้ว งั้นเวลาข้อนี้ถ้าเรามี condition เราจะต้องตอบว่าอะไร เราจะต้องตอบว่าอะไรครับ y เท่ากับ x กำลัง3บวกกับตรงนี้นะอันนี้กูลืม2นิดนึงนะอ่ะขอแก้ตัวอ่ะก็คือ 2x กำลัง2แล้วบวกกับ c แต่ c คือเท่าไหร่ครับลบ43นี่คือคำตอบ นะครับ ประมาณนี้ถ้ามี condition มาให้เนาะ ก็ต้องลุยไปเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคเนาะ คิดว่าเคลียร์นะครับนะ คิดว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับ โอเค integrate เบื้องต้นวันนี้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปลุยแบบฝึกหัดกันนะครับ นะ โอเคนะครับ ไปลุยแบบฝึกหัดกันครับ สวัสดีครับ